ปฏิรูปประเทศภายในอันนี้สิสำคัญ สำคัญที่สุดเลย ปฏิรูปประเทศภายในเป็นไง ก็ได้แก่ร่างกายกับจิตใจที่สมบูรณ์ นะ ร่างกายก็ไม่พิกลพิการเกิดมาก็ไม่พิกลพิการ จิตใจก็สมบูรณ์ดีแล้วก็ที่สำคัญ ไม่ไปแส่หาโรคมาเข้าตัวด้วย บางคนเกิดมาก็ดีพ่อแม่เลี้ยงมาอย่างดีพอเป็นหนุ่มขึ้นมา ไปแส่หาโรคเข้าตัวซะแล้ว เล็กๆนะแม่ป้อนนมมาจนโต พอโตขึ้นมาหน่อยถึงวันเกิดไม่ยักนึกถึงนมแม่ ไปนึกถึงนมข้าว กินเหล้าซะแล้ว นี่ไปกินเหล้าซะแล้ว พอไปกินเหล้าเขานั่นแหละแส่หาโรคเข้าตัวแล้วโรคที่เกิดจากกินเหล้ามีเยอะแยะไม่ต้องอธิบาย อ้าวไปโกหกโกหกก็หาโรคเข้าตัวอีกเหมือนกัน คนโกหกคนอื่นครั้งหนึ่งเคยพูดเสมอเสมอโกหกคนอื่นหนึ่งครั้งมีความจำเป็นต้องโกหกตัวเองอย่างน้อย3ตอนไหนมั่ง พอจะโกหกใครก็ขั้นแรกเลยต้องเตรียมเรื่องนะเมคอัพซะก่อน เตรียมเรื่องนั่นครั้งหนึ่งละ พอเจอหน้าเขาก็โกหกตามแผน2ละ จบไหมแค่นี้ไม่จบ โกหกเสร็จแล้วต้องตามจำ เป็น3ถ้าเรื่องสำคัญสำคัญต้องตามจำเป็นปีกลายเป็นว่าโกหกคนอื่นครั้งต้องโกหกตัวเองเป็นร้อยเป็นพัน วันหลังเวรตามทัน ตามทันยังไงแม้พูดจริงๆยังสงสัยตัวเองเอ้ยเมื่อกี้นี้โกหกหรือจริงเนี่ย นี่เป็นอย่างนี้ โกหกเรื่อยๆมากเข้ายิ่งกว่านั้น หลงหลงลืมลืมพอบั้นปลายชีวิต หรือต่อมาการตัดสินใจเสีย ลังเลลังละตัดสินใจไม่ลงเพราะโกหกตัวเองเคย บั้นปลายชีวิตเข้าก็กลายเป็นคนแก่ชนิด หลง ไปผิดศีลมากี่ข้อกี่ข้อนะหาโรคเข้าตัวทางนั้นแล้วกายกับใจมันจะไม่สมบูรณ์ปฏิรูปประเทศภายในมันจะไม่สมบูรณ์เพราะฉะนั้นก็ระวังด้วยนะ ปฏิรูปประเทศภายในนี่ของสำคัญ ถ้าปฏิรูปประเทศภายในมันไม่สมบูรณ์ซะแล้วน่ะชาตินี้เราก็เอาดีไม่ได้ชาติต่อไปยิ่งเอาดีไม่ได้ใหญ่เลยเพราะฉะนั้นระวังรักษาตัวเองให้ดี ทีนี้พ้นจากอันนี้แล้วก็มาอานิสงส์แหละนะ อานิสงส์ของกะอานิสงส์ก็คือผลดีต่อชนิดต่อเนื่องเนี่ยนะผลดีไม่รู้จบเชียวละ ผลดีไม่รู้จบหรือว่าอานิสงส์เนี่ยของการได้อยู่ในปฏิรูปประเทศเนี่ยมีอะไรมั้ง อันที่หนึ่ง ได้มีโอกาสบำเพ็ญบุญ นะ ได้มีโอกาสบำเพ็ญบุญเต็มที่ใช่ บุญกิริยาวัตถุ3ประการก็ได้เต็มที่ มีอะไรมั่งบุญกิริยาวัตถุ3ประการเช่น ทานศีลภาวนาเต็มที่เลย <coughs> จะตักบาตรก็ได้ อันนี้ก็เลยฝากเอาไว้อีกนิดหนึ่ง ปีหนึ่งเนี่ยมีชาวไทยแล้วก็มีพวกเราที่มาวัดนี่แหละมาลาอาตมาไปต่างประเทศนะปีเยอะ ทำไมไปต่างประเทศก็ต้องการจะไปหาปฏิรูปประเทศต้องการจะไปศึกษาเล่าเรียน อันนั้นเขาทำถูกไหมถูกไปเถอะ เพราะว่าอย่างสมมติไปต่างประเทศเนี่ยเพื่อไปศึกษาเล่าเรียนเนี่ยนะ เขาก็มีคุณสมบัติ4ประการเหมือนกันหลายๆประเทศ วิชาการทางโลกบางอย่างเขารุ่งเรืองกว่าบ้านเราอีกก็น่าไป แต่ว่าไปเพื่อศึกษานะ แต่ว่า <coughs> เมื่อศึกษาน่ะเราศึกษาทำไมศึกษาเพื่อว่าจะได้มาประกอบใช้ในการสร้างหรือการหาประโยชน์ปัจจุบันในชาตินี้ให้ได้เต็มที่ แต่ว่า เมื่อเรียนจบแล้วเราก็ อยากฝากไว้เลย ว่า อย่าไปอยู่ต่างประเทศเลย นะ อาตมาก็เคยไปอยู่มาพอสมควร หลังจากไปอยู่แล้วเนี่ย พูดได้อย่างหนึ่งว่าอันนี้เห็นด้วยว่าชาตินี้สบายไปชาติหนึ่ง เพราะสวัสดิการอะไรต่อะไรต่างๆของต่างประเทศหลายๆประเทศที่เขาเจริญแล้วอย่างอเมริกาอย่างเนี้ยยกตัวอย่าง ของเขาดีกว่าเรามากในหลายๆเรื่อง ไปอยู่แล้วสบายไปชาติ รถลาก็มีให้ใช้ตึก ตามบ้านช่องก็มีให้อยู่เขามีมาตรฐานดี อาหารการกินเขาก็ไม่เลวการศึกษาบางอย่างเขาสูงกว่าเราอีก เพราะฉะนั้นถ้าไปอยู่ต่างประเทศแล้วก็ความสะดวกสบายในชาตินี้ได้เต็มที่ แต่เขาติดอยู่อันนึง ติดจริงๆเขาแก้ไม่ตกเหมือนกัน คือประโยชน์ชาติหน้านะประโยชน์ในปัจจุบันน่ะได้แต่ประโยชน์ชาติหน้าไม่ได้ บุญกุศลที่จะติดตัวข้ามภพข้ามชาติไปมันไม่มี อยู่ต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศที่เจริญแล้วพอตื่นขึ้นมาเนี่ยมันมีแต่งานนึกแต่ว่านี่จะต้องไปทำงานอันนั้นอันโน้นเรื่อยๆไป ที่นึกว่าวันนี้เราควรจะทำบุญอะไรมั่งเนี่ย มันไม่มีโอกาสให้ได้นึก สิ่งแวดล้อมมันไม่ชวนให้เรานึกวันนี้ศีลเรามีกี่ข้อไม่ได้นึก วันนี้เนี่ย เรายังไม่ได้สวดมนต์บูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่ได้นึก นึกแต่งาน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 ท่านใครจะไปอยู่ต่างประเทศขอเตือนนะ ไม่จนใจจริงๆไม่อัตคัดขาดแคลนเรื่องการเงินจริงๆอย่าไปมาเลยอยู่เมืองไทยนี่แหละ อันที่สองนะอันที่หนึ่งนะได้บำเพ็ญบุญ อันที่สอง ได้รู้พระสัทธรรม สัทธรรมแปลว่าธรรมะของคนดีนะได้รู้จักธรรมะได้ศึกษาธรรมะนั่นเอง อันที่สาม ท่านใช้คำว่าได้อนุตตริยะ ออ่างนอหนูสระอุ ต่อเต่าสองตัว รอเรือสระอิ ยอยักษ์สระอะได้อนุตตริยะ คำว่าได้อนุตตริยะเนี่ย โดยคำแปลแล้ว เอาอย่างนี้เอาโดยความหมายดีกว่าโดยคำแปลแล้ว ไม่รู้จะแปลว่าอะไรดี เขาเลยต้องใช้ทับศัพท์ไปคำว่าได้อนุตตริยะเนี่ย มีความหมายอยู่6อย่างด้วยกัน คือหนึ่ง ได้การเห็นอันประเสริฐ ท่านใช้คำนี้ หนึ่งได้การเห็นอันประเสริฐ เช่นได้เห็นพระ ถ้าเป็นสมัยกาลสมัยพุทธกาลเราเห็นได้เห็นพระพุทธเจ้า ได้เห็นพระอรหันต์สมัยนี้ก็บอกว่า ได้เห็นพระสงฆ์องค์เจ้านะ ได้เห็นพระสงฆ์องค์เจ้า อันที่สอง ได้ฟังอันประเสริฐคือได้ฟังธรรมได้ฟังพระเทศน์อย่างเงี้ยอย่างที่เรามาได้ฟังกันอยู่เนี่ย พ้นจากผืนแผ่นดินไทยแล้วไม่ต้องไปหาที่อื่นหรอกมันไม่มีหรอก อันที่สาม ได้ลาภอันประเสริฐ ได้ลาภอันประเสริฐ คือ ได้ความศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะ คนเราเนี่ยกว่าจะเกิดศรัทธาในศาสนานี่ยากนะ เพราะฉะนั้น มันอาศัยที่การได้เห็นได้เป็นประจำทำให้ได้ลาภอันประเสริฐคือได้เกิดศรัทธาในพระศาสนาขึ้นมา อันที่สี่ ได้การศึกษาอันประเสริฐ นะ ได้การศึกษาอันประเสริฐ คือได้มีโอกาสศึกษาเรื่องศีลเรื่องสมาธิเรื่องปัญญา อันที่ห้า ได้การบำรุงบำเรออันประเสริฐ ได้การบำรุงบำเรออันประเสริฐพูดง่ายๆได้มีโอกาสได้ทำนุบำรุงพระศาสนานั่นเอง นะ พระพุทธเจ้านะบำรุงบำเรอพระพุทธเจ้าถ้าพระองค์ยังมีชีวิตอยู่แล้วพอพระองค์นิพพานแล้วพระองค์ตรัสว่าอย่างนี้ผู้ใดต้องการบำรุงเรา ผู้นั้นให้ไปบำรุงพระภิกษุไข้เพราะเหมือนกันแหละ บอกไว้ชัดเลยอยากจะบำรุงพระองค์แล้วก็ถ้าพระองค์ไม่ ถึงแม้พระองค์ยังทรงพระชนอยู่หรือปรินิพพานไปแล้วก็ตาม จะไปบำรุงพระภิกษุไข้ก็เหมือนกันแหละพระองค์ตรัสไว้ชัดเจน อันที่หก ได้การระลึกอันประเสริฐ ได้การระลึกอันประเสริฐ เป็นไงล่ะ คือใจของเราเนี่ย <coughs> จะมีความผูกพันอยู่กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ ทีนี้ ตกลงเป็นอันว่า เราประการที่สามเราได้อนุตตริยะ5ประการได้6ประการด้วยกัน ทีนี้อานิสงส์ข้อที่สี่ อานิสงส์อันที่สี่ ได้นิสัยไม่ประมาท ได้นิสัยไม่ประมาท คือ คนเราเนี่ยนะ คนที่ไม่ประมาทคือคนที่มีสติคนที่มีความสำรวม เราจะไปหาตัวอย่างดูได้ที่ไหนว่าคนมีสติมีสำรวมดีๆไปดูที่ไหน เว้นจากพระโดยเฉพาะพระที่เป็นนักปฏิบัติธรรมแล้วเราไม่รู้จะไปดูตัวอย่างจากที่ไหน ท่านหลวงพ่อหลวงปู่หลวงตาที่ท่านอยู่ธุดงค์มามากปฏิบัติธรรมมามาก ท่านมีความสงบท่านมีความสำรวมดีนั่นแหละคือนิสัยไม่ประมาทเพราะว่าคนไม่ประมาทคือคนที่มีสติดีท่านเหล่านั้นมีสติดีเห็นท่านนุ่มนวลเงี้ยแต่ว่าท่านไม่มีเผลอหรอกไอเราเองซะแข็งแรงเดินให้ตึกตักตึกตักแต่เดี๋ยวก็เผลอเดี๋ยวก็ประมาทกันเดินให้พึบพึบพึบนำหน้าสะดุดตอโครมหงายหลังพลึง มันยังประมาท ประมาทในอะไรมั่งพวกเรา ประมาทในวัยมั่งโอ้ยฉันยังเป็นสาวฉันยังหนุ่มอยู่ยังไม่เข้าวัดโอ้ยไว้คนแก่ไว้แก่ก่อนนี่ยังประมาท ประมาทอยู่ในวัย ประมาทอยู่ในสุขภาพโอ้ยฉันยังแข็งแรงอยู่ไม่เป็นไรยังเตะปี๊บดังนั่นแน่ คนเราจะตายไม่มีเครื่องหมายนะเตะปี๊บดังๆเนี่ยฟ้าผ่าตายไปต่อหน้าต่อตาก็มี นั่นไม่แน่มันประมาทไม่ได้ อันที่ห้า อานิสงส์ได้ที่พึ่งอันสูงสุด เกิดมาเป็นคนแล้ว มันเหมือนลูกกำพร้า ทำไมล่ะโดยเฉพาะเพราะ คือเมื่อเล็กๆเนี่ย มีเรื่องอะไรมาก็พอมีทุกข์อะไรเกิดขึ้นมาคำแรกที่เราร้องว่าไง แม่ช่วยด้วย แม่ก็พ่อช่วยด้วย พอโตขึ้นไปหน่อยไปโรงเรียนมีเรื่องอะไรครูครับช่วยด้วยคุณครูขาช่วยด้วย พอเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมา พ่อแม่ก็ตายไปแล้วหรือถึงอยู่ก็รู้แล้วอ้าวท่านช่วยอะไรเราก็ไม่ได้มันเราเองต้องคอยประคองท่านเดี๋ยวไม่งั้นท่านแก่แล้ว เราจะพึ่งใครในที่สุด ต้องหาที่พึ่งกันจ้าละวันหมดบางคนก็อย่างที่ว่ามาไปพึ่งพระภูมิบางคนก็ไปพึ่งพระพรหม บางคนก็ ไปพึ่ง อะไรแต่อะไรกันเรื่อยเปื่อยไปไม่รู้จะพึ่งอะไรผูกดวงมาพึ่งกันก็ยังดีเอ้า ก็สเปะสปะไปแต่ถ้าจะไม่ให้สเปะสปะได้ที่พึ่งอันบริบูรณ์ คือได้ที่พึ่งอันประเสริฐหรือได้พึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นเองนะได้พระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง เพราะพึ่งแล้วเอาใจไปผูกพันเขาแล้วใจจะสูงขึ้น อันที่หก ได้เดินทางสายกลาง หรือมัชฌิมาปฏิปทา ซึ่ง ทั้งหมดที่เราพูดอยู่เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการดำเนิน ในทางสายกลางอยู่แล้วนะ อันที่เจ็ด ได้อริยทรัพย์ อริยทรัพย์ ทรัพย์คือความ ได้อริยทรัพย์ทรัพย์ของพระอริยเจ้า ได้ทรัพย์ของพระอริยเจ้าคือ ได้หนทางไปสู่มรรคผลนิพพานนั่นเองนะตกลงก็อานิสงส์ก็มีอยู่อย่างนี้ ทีนี้ เพื่อให้เรื่องนี้สมบูรณ์ ความจริงนี่เหลืออีก15นาที4โมง ขอ15นาทีนี้ก็แล้วกัน เพื่อให้เรื่องสมบูรณ์ มีนิทานที่ท่านยกเป็นตัวอย่างไว้ในสมัยพุทธกาล <coughs> ในสมัยพุทธกาลเนี่ยมีบุคคลบางคนถ้าว่าไปแล้วความรู้ก็ไม่มี อ่านหนังสือก็ไม่ออก อาชีพก็แย่แย่ แต่ว่าอุตส่าห์นะ อุตส่าห์ได้เป็น พระอริยได้เป็นพระโสดาบันได้เหมือนกัน เรื่องมีอยู่ว่ามีอยู่วันหนึ่ง ความที่ถึงแม้จะโง่เง่ายังไงก็ตามแต่ความที่ได้อยู่ในปฏิรูปประเทศเนี่ย ได้ไปเป็นพระโสดาบันเขาได้เหมือนกันเรื่องมีอยู่ว่า มีชายยากจนอยู่คนหนึ่ง มีอาชีพก็คือเป็นชาวประมงตกเบ็ดลงเบ็ดขายจับปลาขาย วันนั้นพระพุทธเจ้าออกบิณฑบาตคือคนที่เขามีฐานะดีเขาไม่ไปตกเบ็ดตกปลาอยู่หรอก แต่ว่าเนี่ยแกจนจริงๆมา วันนั้นแต่เช้าแกตกเบ็ดอยู่แต่เช้าพระพุทธเจ้าไปบิณฑบาตผ่านไปเห็นเข้า แล้วพระองค์ก็ทราบในญาณของพระองค์ว่า นายคนเนี้ย พอจะมีแววโปรดได้หรอก <coughs> ถ้าพ้นจากพระองค์แล้ว ถ้าพระองค์ไม่โปรดนายคนนี้ตกนรกแน่ จับปลาทั้งปีอย่างนี้แต่ว่าไหนๆก็มาเจอแล้วพระองค์ก็โปรดเชียว นายคนนั้นแกชื่อนายอริยะ อริยะมันแปลว่าประเสริฐเนี่ย พระพุทธเจ้าเขาบอกว่า นายอริยะเธอน่ะชื่อประเสริฐนะ แต่ว่าจำเอาไว้คนเราเนี่ยจะประเสริฐได้นะไม่ใช่เพราะชื่อนะ ไม่ใช่เพราะ เกิดในตระกูลสูงนะ แต่ว่าจะประเสริฐได้เพราะทำความดี ความดีเท่านั้นจะทำให้คนประเสริฐแต่เธอมาตกปลาอย่างเงี้ยไม่ใช่ความดีหรอกนะเพราะฉะนั้นเธอทำไม่สมกับชื่อของเธอเลยเชียว ไปทำตัวให้สมกับชื่อให้ตัวสมัยนะ ได้คิด พอพระพุทธเจ้าเทศจบ นายอริยะคนนี้โยนเบ็ดทิ้งแล้วก็กลายเป็นพระโสดาบันไป มีเหมือนกันขนาดอ่านหนังสือไม่ออกยากๆจนๆนี่แหละแต่ว่าอยู่ในประเทศที่สมควรนะอยู่ในปฏิรูปประเทศ ได้มาเป็นพระโสดาบันในพุทธศาสนานี้มีอยู่ อีกเรื่องหนึ่ง <coughs> นะฟังเรื่องคนแล้วลองฟังเรื่องสัตว์ดูมั้ง ย้อนหลังกลับไปก่อนพุทธกาล ก่อนพุทธกาลนี้ ในยุคนั้นพระพุทธเจ้าพระสัพพัญญูพุทธเจ้ายังไม่เกิด มีแต่พระปัจเจกพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าท่านเกิดแล้วท่านไม่สอนใครท่านไม่มีวิชาครู พระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยท่านไม่สอนใคร <coughs> ท่านเกิดแล้วก็ส่วนมากท่านก็เช้าเนี่ยท่านก็มาบิณฑบาตเย็นท่านก็กลับเข้าพอบิณฑบาตท่านแล้วท่านก็ เดินเข้าป่าไปเข้าไปฉันอาหารในป่านั่นแหละ ท่านก็ทำตัวของท่านอยู่อย่างนี้ ทีนี้ <coughs> มีเรื่องเล่าว่า มีโยมคนหนึ่งไปเจอพระปัจเจกพุทธเจ้าเขาก็เลยนิมนต์พระปัจเจกพุทธเจ้าน่ะให้มาอาศัยอยู่ที่ในเขตไร่ของตัวเอง เช้า ก็เอาอาหารไปถวาย เพลก็เอาอาหารไปถวายวันไหนเจ้าของบ้านไม่ว่างมีสุนัขแสนรู้อยู่ตัวหนึ่ง ฝึกไว้ดีก็เลยให้คาบปิ่นโตไปถวายแทน ทีนี้ อยู่มาอยู่มาเจ้าสุนัขตัวเนี้ยมันก็คุ้นกับพระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ย คุ้นมาก แล้วมันก็รักพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าเพราะว่ากิริยามารยาทท่านก็สำรวมดีมันอยู่ที่บ้านแล้วไม่เจอตะพดก็เจอดุ้นฟืน ไม่งั้นก็โดนขว้างโดนตี แต่เวลามันมาอยู่กับพระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ย ท่านสวดมนต์มันก็ได้ฟัง ที่ท่านจะดุจะตีมันไม่มี มีอาหารท่านยังแบ่งให้มันกินซะอีก มันได้เห็นกิริยามารยาทเห็นท่าทางไอ้ที่ดีๆของพระปัจเจกพุทธเจ้าเป็นประจำประจำ จนในที่สุดมันเลื่อมใสนะ มันรักมาก อยู่ต่อมาพระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ย พอออกพรรษาแล้วท่านก็จะกลับเข้าป่าใหญ่ เจ้าสุนัขตัวเนี้ย มันมองท่านมันไม่ได้ตามไปเนื่องจากพระปัจเจกพุทธเจ้าท่านเหาะไปมันมองท่านจนสุดสายตาเลยแล้ว มันรักท่านมันคิดถึงท่านมีความเลื่อมใสท่านแล้วมันก็เสียใจที่พระปัจเจกพุทธเจ้าไปพอพระปัจเจกพุทธเจ้าเหาะไปมันก็มองไปสุดสายตาพอสุดสายตา เลยขาดใจตายอยู่นั่นเองแต่ขาดใจตายไปขณะที่มีความเลื่อมใสในพระปัจเจกพุทธเจ้า ตายไปแล้วจากสุนัขไปเกิดเป็นเทวดาได้ด้วยอำนาจแห่งความเลื่อมใสไปได้เหมือนกัน เทวดาตนนั้น ครั้นต่อมามาเกิดในสมัยพุทธกาล ขออภัย ไอตอนสุนัขนั่นน่ะ มันไปเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเหาะไปน่ะ มันหอนซะสุดเสียงเลยนะคิดถึงท่านไม่รู้จะทำไงพูดไม่ได้ถ้าพูดได้มันก็คงพูดเยอะหรอกแล้วมันพูดมาได้หอนสุดเสียงเลยสุดเสียงก็ขาดใจตายคนนั้น บุญ ที่ ส่งเสียงถ้าสุดเสียงเลยเนี่ย แล้วก็มีความเลื่อมใสในพระปัจเจกพุทธเจ้าละโลกไปแล้วไปเป็นเทวดาเนี่ย เป็นเทวดาพิเศษที่มีเสียงเพราะที่สุด เลยเขาให้ทำหน้าที่เป็นโฆษกของเทวดาทั้งหลาย เป็นโฆษกของเทวดาเจ้านะ ครั้นมาในสมัยพุทธกาลโฆษกเทพบุตรตนนี้มาเกิดเป็น โฆษกเศรษฐีในสมัยพุทธกาลเป็นกำลังสำคัญในการบำรุงพุทธศาสนาคนหนึ่งเหมือนกัน จากสุนัขไปเป็นเทวดา จากเทวดามาเป็นอุบาสกคนสำคัญในพุทธศาสนาเป็นมหาเศรษฐีด้วย อีกเรื่องหนึ่ง เกิดในสมัยพุทธ อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของ สัตว์อีกละ ในสมัยพระพุทธเจ้าองค์ก่อนนั้น มีพระภิกษุรูปหนึ่ง ไปบำเพ็ญสมณธรรมอยู่ในป่า พอตกกลางคืน ก็สวดมนต์เอาขออภัยพอเช้าขึ้นมาท่านก็สวดมนต์ สวดพระอภิธรรมสาธยายพระอภิธรรมสวดของท่านไป ที่ถ้ำนั้นมีค้างคาวอาศัยอยู่500ตัว กลางคืนมันก็ออกหากินกลางวันมันก็กลับมาอยู่ในถ้ำกลางวันก็เลยได้ฟังพระสวดนี่นะ ถามว่านกไอ้เจ้าค้างคาวนี่มันรู้ไหมอะไรไม่รู้ แต่มันจำได้ พระว่าไงมันจำของมันได้แต่มันไม่รู้อะไร อันที่หนึ่งมันจำได้ที่พระสวด อันที่สองได้เห็นกิริยาท่าทางการปฏิบัติตัวอันน่าเลื่อมใสของพระมันก็เกิดศรัทธา ไอ้เจ้าค้างคาว500ตัว ละโลกไปด้วยใจที่ศรัทธาเพราะได้ฟังพระสวดทุกวันทุกวันเห็นกิริยามารยาทของพระก็ดีมันประทับใจสิ่งเหล่านี้ ตายไปจากค้างคาว ไปเกิดเป็นเทวดา จากเทวดามาเกิดเป็นคนในสมัยพุทธกาล ได้ฟังพระพุทธเจ้า เทศเรื่องไหนเทศพระอภิธรรมบทที่เคยฟังสมัยเป็นครั้งคราว ซึ่งคนอื่นฟังแล้วเนี่ย นะคนอื่นฟังแล้วเนี่ยก็จะอย่างนั้นอย่างนั้นเฉยๆแต่ว่าเจ้า มนุษย์เจ้าหนุ่มพระภิกษุ500รูปนี่เคยฟังพระอภิธรรมมาเนี่ยเมื่อตั้งสมัยชาติเป็นครั้งคราวนะจำได้มันยังค้างอยู่ในใจอยู่ ไม่รู้ว่าอะไรก็จริงแต่ชาตินี้พอได้ฟังอีกแล้วพอได้ฟังปั๊บมันจำได้แล้วก็สามารถตรองตามได้ทันนะ เป็นพระอรหันต์ไปอีกเหมือนกันฮะ เพราะฉะนั้นการได้อยู่ในปฏิรูปประเทศ อย่าว่าแต่คนเลยที่จะได้ดิบได้ดีแม้สัตว์เดรัจฉานยังได้ดีเลยเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วย ว่า ไอ้เจ้าสุนัขที่เราเห็นอยู่ตามวัดตามวานกที่เห็นอาศัยอยู่ตามวัดตามวาอย่าเพิ่งดูถูกว่ามันเป็นแค่นก อย่าเพิ่งดูถูกว่ามันเป็นสุนัข เพราะว่ามันได้ อยู่ในปฏิรูปประเทศที่สำคัญอันนึง ถ้ามันตายไปด้วยใจเลื่อมใสขนาดนั้นโอกาสไปดีของมันยังมีมาก เราเองซะอีกศีลห้าไม่ค่อยจะครบกันนะคนไหนนะ บางทีละโลกไปแล้วอาจจะแย่ยิ่งกว่าอาจจะสุนัขตัวนั้นอีกก็ไม่แน่เหมือนกันอย่าเพิ่งไปดูถูกมันนะ เพราะฉะนั้น เมื่อเรารู้แล้ว ว่าอะไรเป็นอะไรโดยเฉพาะปฏิรูปประเทศมีลักษณะ4ประการ ก็ ไปดูแสวงหาให้ดีแล้วก็ ในการนำไปใช้ แต่ว่าเวลาหมดซะแล้วก็เลยฝากสั้นไว้นิดหนึ่งก็แล้วกันว่า หน้าที่ของเราเนี่ย มีอยู่สองอย่าง เมื่อเป็นเด็กแสวงหาปฏิรูปประเทศอยู่เพื่อให้เกิดความเจริญแก่ตัว เมื่อเป็นผู้ใหญ่ ไปอยู่ที่ไหนก็ตามไปทำอีตรงนั้นน่ะให้มันเป็นปฏิรูปประเทศขึ้นมาอย่างนี้จึงจะใช้ได้ ไม่ใช่พอเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เที่ยวไปหาปฏิรูปประเทศนะไม่คิดจะไปทำให้ที่ให้มันที่มันแย่อยู่แล้วไม่คิดจะทำให้ดีงั้นไม่ใช่ เมื่ออาตมามาเริ่มสร้างวัดนี่ย่านนี้แย่จริงๆใช้ไม่ได้เลย แต่ว่าตั้งใจแล้วเราจะทำแผ่นดินผืนนี้ให้เป็นปฏิรูปประเทศขึ้นมาแล้วก็ได้ทำเสร็จแล้วด้วย ทำอย่างนี้จึงจะใช้ได้เพราะฉะนั้นปฏิรูปประเทศนี่ถ้าพูดอีกคำหนึ่งคืออะไร ปฏิรูปประเทศ4ประการนี้คือหลักในการพัฒนาชุมชนในพุทธศาสนาขอให้ทราบด้วยนะ สำหรับวันนี้ คงฝากไว้เพียงเท่านี้ ด้วยอานิสงส์ที่แสดงธรรมเรื่องปฏิรูปประเทศมาตั้งแต่ต้น เป็นสัจจะเป็นความจริงเป็นความประเสริฐที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ พุทธบริษัททั้งสี่ก็ได้ยึดถือปฏิบัติตามมาและได้ความเป็นมงคลตลอดมา ไม่ใช่เฉพาะบุคคลเท่านั้นแม้แต่สัตว์ทั้งหลาย ก็ยังได้ ความเป็นกุศลได้ความเป็นมงคลตามไปด้วย ด้วยอำนาจบุญกุศล แห่งการแสดงธรรมและปฏิบัติธรรมได้ชี้แจงมาตั้งแต่ต้นจนจบนี้ ขออำนาจบุญกุศลนั้นดลบันดาลให้ทุกท่าน เจริญยั่งยืนนานในปฏิรูปประเทศ จะไปอยู่แห่งหนตำบลไหนก็สามารถ สร้างปฏิรูปประเทศให้เกิดขึ้นมาได้ทั้งภายนอกภายในจนตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานเทอญ